เชิญทำค่ะพี่ตัวเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ สบายดีครับ
ผมมีปิดไมค์อ่ะ
ก็ปลูกผักปลูก <laughs> กำลังจะปลูกยะนาง แล้วก็ วันที่
ปลูกใหม่เหรอคะยะนาง
วันที่12มิถุนายนนี่ก็จะไปออก ลงบุญ พระสงฆ์ท่านมาประชุม100 รูปที่วัดเคลเลอร์นะครับวัดที่เราไปจัดค่าย เราจะ
ค่ะ
คืนก็ได้ คุยกันกับ จิตอาสาดาลัสฮิวสตันพวกเราจะ ร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็จะเอาหนังสือไปแจกด้วย แล้วก็ป้องเขาจะส่ง ยานางกับสมุนไพรมาให้
อืมค่ะ
เรามีแต่ว่าน้อยมันยังไม่งอกเลยออกมาเป็นใบเล็กๆแค่นี้
<laughs> ตกลงของพี่ป้องอยู่รอดอยู่ใช่ไหมคะ
ครับรอดพวกเขามีแล้วใหญ่เขารอด บ้านพินิจก็ไม่มีเพราะว่ากรีนเฮาส์เขาพังเลย ก็เสียหายเยอะกว่าจะฟื้นได้ที่ลุยเซียนา แต่
อืม
แกก็เอาต้นเล็กๆส่งมาให้ผม ไม่ทดแทนผมได้ประมาณ 3-4 ต้น จะได้ฟื้นใหม่ วันนี้ไม่ได้ไปวัดอะไรเข้ามาได้
อืม
ว่าพระท่านไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่ทั้งวัดเลยอ่า
อากาศก็ฝนตกหนักเมื่อวันก่อน มี ไซเรน วอร์ warning ว่าจะมีทอร์นาโด โอ้นึกว่าจะโดนผู้ที่สองเนี้ยหลบกันวุ่นเลย
อืม <laughs>
ฝนตกหนักมากหนักจริงๆแล้วก็มืดครึ้มไปหมด แล้วก็มีสัญญาณว่าทอร์นาโดจะมา แถวบ้านแถววัดด้วย ก็เลยหลบภัยกันใหญ่เลย ตรง
อืม
ห้องน้ำเข้าที่ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
ส่วน
ต้องถึงกับไปหลบอยู่ห้องน้ำไหมคะหรือว่าแค่เพียงเตรียมไว้
ครับเราต้อง คือ ถ้าโหวต หวอมานี่แล้วเขาส่งสัญญาณเข้าโทรศัพท์หมายความว่าเขาเห็นทอร์นาโดลงแล้ว และกำลังจะมาทางเรา
อืม
เขาเรียกว่า tornado warning warning หมายความว่า ทอร์นาโดเกิดขึ้นแล้วแล้วก็กำลังจะมา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสัญญาณแล้วมีเทคมาบอกว่า tornado watch หมายความว่า จะเกิดมีเหตุการณ์จะเกิดทอร์นาโดแต่ว่ายังไม่เห็นยังไม่เป็น
อืม
ฉะนั้นถ้า tornado warning เนี่ยเขาบอกให้หลบเลย
อืม มี
ห้องน้ำหรือว่าห้องเก็บของ เป็นห้องที่ปลอดภัยที่สุดในบ้าน
อืม
คือเวลามันพัดมาเนี่ยมันจะยกบ้านไปทั้งหลังเลยเหลือแต่ส่วนห้องน้ำ
อืม แต่ห้องน้ำนั้นเราก็ต้องเตรียมว่าแข็งแรงไว้ก่อนใช่ไหมคะ
แต่ห้องน้ำส่วนมากเขาจะทำแข็งแรงห้องน้ำ
ต้องเตรียมรองรับได้
ก็ห้องน้ำของ อเมริกานี่ จะทดลอง ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ ยัง ก็ฉีดยากันก็ แต่ก็ยังไม่ประมาทเพราะว่า ยังระบาดอยู่ครับยังมี เคส
ค่ะ
เพิ่มขึ้นอยู่
โอเคเพิ่มด้วย
ครับ มันเป็นเคสใหม่เคสที่ ติดเชื้อใหม่มาจากอินเดียมาจากอังกฤษมาจากคนนี้แล้วก็คนอเมริกันก็ ถือว่า ฉีดยาแล้วก็เลยเปิดหน้ากากกัน แต่เราไม่ประมาทเราก็ไม่เรายังใส่อยู่ถึงแม้เขาจะประกาศว่าให้ ออกไปข้างนอก ในที่โล่งแจ้งไม่ต้องใส่แต่เราก็ต้องใส่ แล้วก็ร้านค้าพวก ซูเปอร์มาร์เก็ตพวกอะไรต่างๆเขาก็ยังมีเขียนไว้ว่า ให้สวมแมสแล้วก็เว้นระยะห่าง ถ้างั้นเขาจะไม่ service จะไม่ให้เข้า ครับ แต่เมืองไทยเป็นห่วง <laughs> หลายวันไม่ได้เข้ามาเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าก็ดีใจ
เมื่อวันจันทร์เมื่อวานอ๋อเมื่อวานตอนเช้า ตอนเช้าตอนกลางคืนของที่โน่นน่ะ ที่คุยกันอยู่เมื่อวานพี่ตัวไม่ได้เข้านะเมื่อวาน
ใช่นี่อาจารย์เข้ามาผมมาดู ตอนที่เลิกแล้ว
<laughs>
พอดีเมื่อคืนเราก็คุยกันหลายอย่างกับ พี่วิจิตรแล้วก็คุณชัชวาลแล้วก็คุณติ๊แล้วก็คุณเท่แล้วก็คุณแดง แล้วก็คุณปล้องด้วยเมื่อคืนก็เรา
ค่ะ
ได้คุยกัน ก็จะได้มีสมุนไพรมา
อยู่ที่โน่นยังมีสมุนไพรให้ได้ใช้นะคะ
ครับ ก็ตอนนี้กำลังฟื้นฟูสมุนไพรกันแต่ว่าบัวบกนี่เยอะเลยบัวบกไม่ตายเต็มไปหมดแล้ว แล้วก็ ต้นพญาวานรก็ขึ้นมานิดหน่อย อมแซบก็ไม่มีต้องไปหาพันธุ์มาตายหมดเกลี้ยง เจอหน้าหนาวแต่ปีนี้จะระมัดระวังมากกว่าเดิม พอเราประมาทไม่ได้ แต่ก็ไม่ทุกข์คือ ธรรมชาติเราแก้ไขไม่ได้มัน เป็นทุกข์ที่เราต้องยอมรับคือเป็นทุกข์ที่เราแก้ไม่ได้ เป็นทุกข์ที่
ทุกที่เลี่ยงไม่ได้นะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
แต่เราก็ทำใจ
อืม
ถ้าเรารู้ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำใจแล้วก็หมดทุกข์ ถ้าเราไปกังวลว่าจะต้องไปหามาใหม่หรือว่าอะไรก็ได้โอเคไม่มีปัญหา
อืม
เมื่อก่อนเคยทุกข์ว่าเราทำยังไงหน้าหนาวเราจะเอาย่านางเก็บไว้ยังไงทุกนี้เดี๋ยวนี้ปล่อย ตายก็ตายไปแล้วก็ไม่กังวล ตายก็หาใหม่ แค่นั้นเอง
อืม เห็นที่ออสเตรียเนาะที่ปลูกชายาแล้วมีต้นคือก็ประมาณ2-3กิ่งที่บ้านเราเท่ากับบ้านเราเนาะ
ครับ
น้องเขาคุยกันว่านี่ปลูกได้งามมาก นึกถึงต้นแบบว่าต้นข้างบ้านเราเนาะอยู่แถวแถวนี้แบบว่า ต้นสูงประมาณ5 เมตรได้ของชายานะคะ คือต้นนั้นอ่ะแบบว่าเก็บกินไม่ถึงเลย <laughs> เพราะว่ามันสูงมากแล้วไปมัน แต่ว่ามันก็จะมีต้นอื่นๆที่แบบว่าพอดีเก็บนี่อยู่ข้างรั้วนี่เยอะเยอะแยะไปหมด ก็เลยนึกถึงว่าโอ้พี่น้องเรา มีสอง มีเหมือนมีกิ่งขึ้นไป2-3กิ่งไงก็บอกว่างามแล้วนะคะ แต่นี่เนี่ยอยู่นี่โอ้เมืองไทยอุดมสมบูรณ์จริงๆนะย่านางเราก็เยอะอย่างเงี้ย แต่ก็มันก็มีบางอย่างแหละที่ไม่ได้มีเหมือนกับที่โน่นนะคะ อย่างเห็นที่ปลูกก็ ลูกโตๆอย่างเงี้ยก็ จะแตกต่างแต่นั่นน่ะเป็น เห็นเมื่อวานนั้นเห็นบ้านของพี่ชัด บริเวณบ้านกับการทำกสิกรรมเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนหลังบ้านของเมืองไทยเรานะคะ ป้ามนว่ายังไงคะป้ามนขยับคุยได้ค่ะ เปิดไมค์ด้วยค่ะ
เริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ว่าสงสารจอบลูกสุ <laughs> เห็นจอบแล้วสงสารมากเลย <laughs> แล้วไม่รู้จะใส่ด้ามยังไงอีก มันกลมอ่ะ ถ้า มันเป็นเกือกม้า จะได้บอกลูกสุว่า ใส่แล้วให้เอายางอ่ะ ไปลองมันกันกระแทกไง แต่ถ้ากลมอย่างนั้นต้องถามลูกพี่เท่อย่างเดียว
<laughs>
เหลาเอง
สู่เขาสั่งจอบอเมซอนค่ะพี่ตัวมันขนาดประมาณออกมาประมาณฝ่ามือเนี่ยใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึง
กัน เหมือนกันคุณนิดหน่อย ต้องไปซื้อด้าม ต้องไปซื้อด้ามที่โฮมดีโปแล้วก็มาเหลาเองแต่นี่ว่าเรามีความรู้หน่อยเกี่ยวกับการใส่ด้ามขวานด้ามมีดด้ามพลาด้ามจอบด้ามเสียมเนี่ยก็เลยเหลาเองแล้วตอนนี้มีเครื่องมือของที่มีเครื่องมือก็เลยเหลาเองได้ ก็อย่างที่น้องมนบอกอ่ะ ต้องมีลิ่ม ประการแรกเนี่ยต้องมีลิ่มแล้วประการที่สองนี่ต้องผ่าตรงหัว เพื่อเอาลิ่มใส่แล้วตรง
อืม
ขอบที่รูเสียมเนี่ยจะต้องใช้ไอ้ยางในรถยนต์ ใช้ยางในรถยนต์รองเพื่อที่จะให้มันบังคับและกระชับเมื่อเวลาถูกน้ำแล้วมันยิ่งแน่นแล้วยิ่งเอาลิ่มต่อเข้าไปเนี่ยมันยิ่งแน่นปึกเลย อันนี้ถ้าคน
นี่แหละนึกถึงว่าสุต้องเป็นคนทำอ่ะสุจะทำได้หรือเปล่า
เข้าใจเนี่ย เอาตอนนี้ถ้าเขาถามมาก็ตอบได้ถ้าเขาไม่ถามมาก็ไม่รู้จะบอกยังไง
อ่ะ
ถ้าไม่ริมอ่ะจวกทีเดียวมันหลุดเลย
ไม่ใช่หลุดที่น้องมน
ครับ
ไอ้ข้อสำคัญคือดีไม่ดีอะจอบมันจะกระดอนมาใส่ตัวเลย
ใช่ ใช่
อืม
น้องเห็นพี่เท่นิ่งน้องก็เลยนิ่งด้วยเพราะน้องไม่รู้ว่าต้องริมไอ้วงกลมอะริมยังไงไม่เคยเจออะครับพี่เท่
โอ้ ต้องทำคือด้านบนเนี่ยมนใช่ไหมมนตามไอ้ตามขอบเสียตามขอบ
ครับ ใช่ แต่พอพี่พูดแล้วเห็นภาพเลย
แล้วด้านล่างมันจะเป็นเหลี่ยม ด้านล่างมันจะเป็นเหลี่ยมแล้วตอนนี้พอเราเหลาเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะต้องผ่าที่หัว นิดนึงเพื่อที่เอาลิ่มไม้เนี่ยอัดเข้าไปเวลาเราต่อเข้าไปแล้วเวลาเราใส่เนี่ยเราต้องใส่หนึ่ง ใส่ยางสองเอาด้ามสวมเข้าไปสามแล้วเอาลิ่มตอก สี่กระทุ้งกับพื้น นั่นปึก ฟันเท่าไหร่ไม่มี ของ นี่น้องมนของพี่ก็ไม่ต่างกับน้องสูหรอก อยากดูไหมเดี๋ยวจะไปหลังบ้านเอามาให้ดู เจริญธรรมค่ะ
เท่อ่านที่หนูแท็กไปหาเท่หรือยังคะ
ยังไม่ได้อ่านเลยมีอะไรเหรอ
อ๋อพอดีอาเทสะกดผิดนิดหน่อยอะค่ะคำว่าค่าอาเทเป็นตอต่อเป็นตายอะค่ะเป็นตายครั้งที่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่โทษทีเดี๋ยวนี้ตาคนแก่นะตาคนแก่นะมันเบลอค่ายสุขภาพใช่ไหมเห็นละ
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้แก้ขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าช่วงรีบๆใช้สองจอก็เลยพิมพ์ผิด ตาย เห็นละขอบคุณมากนะที่ทักท้วงมา
อ่าไงจอ คอควายกับต่อเต่าเขาอยู่ข้างกันในแป้น
ติดกันแล้วมือมัน ไม่ใช่มือนิ้วคนแก่ก็อย่างนี้แหละ
นี่ ยินดียอมรับเลยนะคนแก่
โอ้ย
<laughs>
โถ
นี
72 แล่้ว
รับอย่างยินดีและเบิกบานได้
72แล้วไม่ใช่หนุ่มๆไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว
72แล้ว6 รอบแล้ว
นั่ งทำงานตัดต่อเทปได้ก็บุญแล้วอายุปูนนี้นะเขาเลี้ยงเหลนแล้ว
ต้อง
ไม่ใช่เลี้ยงหลาน
ต้องทำแบบพอประมาณเลยนะคะพอประมาณเลยได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเลยค่ะ
แต่ดีนะดีที่ว่าทำงานจะไอ้ตรงนี้แค่ไหนเนี่ยก็อยู่กับธรรมะอยู่กับพ่อครูอยู่กับท่านอาจารย์นะก็เลยทำใจได้ถ้าเกิดว่าในช่วงไหนถ้ามันตึงๆมากเนี่ย ก็ไปพักผ่อนหย่อนใจ ไปหลังบ้านทำนู่นทำนี่ดื่มแล้วก็ออกไปดูต้นไม้บ้าง เมื่อกี้อย่างกับตัวว่านะนึกถึงต้นย่านางที่บ้าน เอาเข้ามาในบ้านแล้วทีนี้ก็เด็ดใบออกหมดพอเอาออกไปคราวนี้นะทีแรกอากาศมันจะ drop ลงนึกว่าจะไปละเอากลับรอดเสร็จปั๊บใบเล็กนิดนึง ใบเล็กกว่าใบไอ้ใบละใบผักไอ้ผักหวานอ่ะ
เดี๋ยวนะตอนนี้
กำลังทยอยเข้ามาครับ
ค่ะเดี๋ยวงั้นฝากรับเพื่อนด้วย
ครับ
พี่น้องฝากต้นหลิวด้วยอีกคนหนึ่งต้นหลิวอยู่หน้าจออยู่เนาะ
เพิ่งเห็นว่าครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่99แล้วนะคะเนี่ย
ครั้งที่99ใช่เราน่าจะได้
พี่กุ้งใส่ไว้ครั้งที่99
อ๋ออยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปเอามา อยู่ห้องนั้นนะ
ยังไม่ค่อยมีพลังเลยค่ะพี่
เจริญธรรมทุกท่าน
เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะคุณรู้นิดหน่อยแล้วก็พี่น้องทุกๆท่านค่ะ
เจริญธรรมครับ
เจริญธรรมค่ะ
นะโม
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเอานี่ก่อนไปเอา อ๋อเจอแล้วเจอแล้วที่ค้นหาเดี๋ยวนะแต่ตอนนี้จะไปเอานั่นกัน ถ้าเราไป อ๋อเดี๋ยวนี่พี่ตัวเห็นแล้วค่ะเดี๋ยวข้อมูลของพี่ตัว เดี๋ยวไปเอารูปมาก่อน ครั้งที่99ครั้งที่99
ต้นหลิวไปไหนละ
ครั้งที่99เอาไปไว้ไหนเนาะเดี๋ยวนะคะ <laughs> ค่ะ อยู่ที่ เราแป๊บหนึ่งนะคะ หาครั้งที่99เพิ่งได้ <laughs> มีใครได้แล้วมั่ง เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันในรายการเลยนะคะ มีพี่ตัวส่งภาพมา เดี๋ยวให้พี่ตัวได้เอาภาพสมุนไพรให้ดู ไปก่อนนะคะ แล้ววันนี้
โอ้ไปถ่ายสดๆเลยเหรอตัว
<laughs> วันนี้ครั้งที่99
สวัสดี
เรามาสรุป
คุณป้า
ไหนวะ
สรุปสภาวะกับการที่เรามีห้องทบทวนธรรมมาจนถึงครั้งที่99นี้กันด้วยนะคะ
มาค่ะ ถ้าต้องนั่งอย่างนี้มันไม่มีองศา
สวัสดีทุกคนนะคะ
จะเริ่มทำกับป้าแขกป้าแขกมาแบบ
สวัสดีทุกคนค่ะแล้วหนูก็หายตัวแวบเลยค่ะ
หายตัวเลยค่ะป้าแขก
โอ้ยอย่าว่าจะหายตัวเลยหายตัวตั้งแต่เข้าแล้วล่ะ
<laughs>
ก็เร็ว
<laughs> มนุษย์
ค่ะ
แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะ
ล่องหน
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะ นี่ต้องอย่างนี้สิ
เดี๋ยวนะเราเข้าไปคุยในรายการ แต่คุยข้างนอกก่อนนิดหน่อยหารือนะคะว่า หนึ่งถ้าเราจะวันนี้นะคะเฉพาะวันนี้ ถ้าเราจะมาสรุปสภาวธรรมกับการมีห้องทบทวนธรรม 99 ครั้งแล้วก็ มา คุยเรื่องแนวทางการปรับปรุงมีอะไรจะต้องปรับ จะต้องแก้ไขอะไรบ้างไหมอย่างนี้นะคะในรูปแบบของรายการแล้วก็ เมื่อกี้นี่หน่อยหานี่หน่อยได้ ฉันทะ8มา ฉันทะ8มาเรามาทบทวนกับฉันทะ8ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่อาจารย์ให้มานะคะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนอกนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องที่พูดคุยกันนะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยเรามา ชมสวนผักของ อเมริกากันก่อนนะคะค่ะ
เพิ่งจะขึ้นล้อมแหลม
เดี๋ยวเราเข้ารายการกันก่อนค่ะเริ่มต้นที่ เริ่มนะคะ